สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้มานั่งจัดกุมารนี่ครับ เร็วนะครับแป๊บเดียว10 ปีแล้วครับ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นเจ้าสัวน้อยนะครับ สร้างปีประมาณ 2556 นะ ตอนผมจำได้ผมเช่าที่วัดแล้วก็มือองค์สองเนี่ย ตั้งใจจะ เอาไปให้หลวงปู่จารด้วยนะแต่หลวงปู่ ช่วงนั้นอาพาธบ่อยก็เลยไม่ได้จาร ส่วนใหญ่เป็นน้าแอ้งจารแล้วก็เด็กวัดจารนะ ตอนที่ผมเช่านี้นะน้าก็บอกว่า เนี่ยหน้าเหมือนโก้เลย ผมก็เลยเช่าไว้ ของปลอมของเสริมมีเยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้คือสีดำสีดำที่ใช้สีทา ถ้าสีที่ไม่สีโชนเนี่ยก็เป็นสีส้มๆเหมือนอิฐแดงเลยอิฐเหมือนแบบ กระถางต้นไม้อะไรเงี้ย อันนี้ทาสีดำ ชื่อรุ่นเจ้าสัวน้อย 2556 ได้ ก็หมั่นบนหมั่นใช้นะใช้ได้ผลแน่นอนนะครับ อันนี้ของสะสมนะ เช่ามาแล้วก็ระลึกถึงหลวงปู่ครับ น่ารัก ไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์นะครับ เช่าหากุมารก็ศึกษาให้ดีนะครับเอาคนที่มันมีเครดิตเชื่อถือได้นะครับ สวัสดีครับ